หืม หรือว่าผู้หญิงคนนี้คิดจะแย่งดาดฟ้าของฉันงั้นเหรอ เป็นแค่มนุษย์กล้าดียังไง
นาย
เธอ
หีฉันไม่ยอมหรอก เจ้าบ้านี่เขาควรทำตัวเป็นสุภาพบุรุษไม่ใช่หรอแล้วทำไมเขาถึงได้วิ่งไวขนาดนี้ล่ะ อยากจะออมมือให้อยู่นะแต่ถ้าฉันแพ้ฉันจะทำให้ผู้หญิงในโลกทุกคนอับอาย ฉันจะแพ้ไม่ได้
เออเออ นั่นมัน
ทำไมนายถึงต้องวิ่งด้วยล่ะ
เหมือนเธอไม่ได้วิ่งอยู่หรือไง
ทำไมนายไม่วิ่งตามหลังฉันมาล่ะ
เธอสนใจฉันเหรอถ้าฉันวิ่งตามหลัง
อย่ามาพูดกับฉันแบบนี้นะ ผู้ชายหยาบคายทะเลาะกับผู้หญิงไม่มีใครอยากแต่งงานด้วยหรอก อย่า
จักรพรรดิอย่างฉันจะไปแต่งงานได้ยังไงฉันคือผู้ที่เป็นตัวตนอันสูงส่งอย่างจักรพรรดิรุ่นหนึ่งปากดีจังนะที่พูดให้ฉันแบบนั้นน่ะเธอต่างหากที่เป็นผู้หญิงหยาบคายที่มาต่อสู้กับผู้ชายเพื่อแย่งดาดฟ้าเฮ้ย
นาย ฉันจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
หยุดนะ ไม่ให้ไปหรอก
หลบไปนะ
เธอนั่นแหละต้องหลบไปนี่มันเป็นที่ของฉัน
นี่นายคิดว่าโรงเรียนเป็นบ้านของนายหรือไง
ดูเหมือนว่าฉันจะต้องใช้กำลังแล้วสินะ
โอ๊ย ไอ้เจ้าบ้านี่
ความรู้สึกนี้ เธอแพ้แล้วต่อจากนี้ไปดาดฟ้านี่เป็นของฉัน
พูดอะไรออกมา นายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร นอกจากนั้นแล้วเมื่อกี้นาย เฮ้ยนายยังเตะหน้าอกของฉันด้วย
หืม เธอต่างหากที่เอาหน้าอกมาใส่แขนของฉันยีโรคจิตเกือบลืมไปเลยว่าผู้ชายในโลกนี้เปรียบเสมือนกับผู้หญิงในโลกของฉัน การโต้ตอบแบบนี้เป็นเรื่องที่ปกติแล้วนะ
ว่าไงนะฉันเอาไปโดนแขนนายงั้นหรอ โรคจิตเนี่ยนะ
ยังไม่ยอมไปอีกสินะ งั้นฉันจะโทรเรียกตำรวจ
นาย หื นายชักทำฉันโกรธแล้วนะ ฉันจะหักคอแกไอ้บ้าเอ้ย
อะไรเธอคิดจะทำมันอีกรอบเหรอ
นั่นนั่นนั่นมัน ในโลกนี้ผู้หญิงที่ทำร้ายผู้ชายนั้นน่ารังเกียจที่สุด ถ้าเรื่องนี้เผยแพร่ออกไปฉันคงอยู่โรงเรียนนี้ต่อไปไม่ได้ ให้ตายเถอะ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเขาเอาเปรียบฉัน เขาตบหน้าฉันด้วยซ้ำ แต่ไม่ว่าฉันจะไปบอกใคร ก็ไม่มีใครเห็นด้วยกับฉันแน่ๆ ช่างเป็นโลกที่ห่วยจริงๆ มันทำให้ฉันอยากจะทำลายทิ้งเลยเว้ย คราวนี้ฉันจะปล่อยนายไป แต่ครั้งหน้าฉันจะต้องชนะ หืม รับมือกับผู้ชายนี่มันยุ่งยากจริงๆ
เฮ้ย ดีนะที่มันได้ผล อ่านข่าวดีกว่า เอ๊ะ นี่มันข่าวอะไรอ่ะ ไก่หลายพันตัวในฟาร์มที่คาดว่าจะติดเชื้อไวรัส กลายเป็นศพแห้งในชั่วข้ามคืน สภาพศพแบบนี้ จอมมารผู้ครอบครองดาบปีศาจที่โหดร้ายที่สุดในโลก และเมื่อสิ่งมีชีวิตใดๆไปสัมผัสถูกดาบนั้น ก็จะถูกกลืนกินจนถึงกระดูก ดาบของฉันเองก็ระเบิดเพื่อปกป้องฉันด้วย แล้วฉันก็ตกมายังโลกนี้ ปีศาจ แกยังไม่ตายเหมือนกันสินะ แกยังไม่ตาย ปีศาจนั่นจะมาฆ่าฉันเพื่อแสดงพลังของเธอ แต่กลับกลายเป็นว่าช่วยฉันให้เข้าใจทางสู่สวรรค์ แต่ในทางกลับกัน เธอก็ต้องฆ่าเพื่อฟื้นฟูพลังกลับคืนมา ซึ่งฉันก็ทำแบบนั้นไม่ได้ ให้ปีศาจนั่นได้พลังคืนมาไม่ได้ ต้องไปที่นั่นแล้ว ต้องตรวจสอบดูว่ามันยังไงกันแน่
ถึงจะทำศัลยกรรม ฉันก็ยอม ตื่นเถอะ ตื่นเถอะ ไม่มีใครเขาชอบเธอหรอก หลินโม่ ไปเล่นเกมกับเจ้าอยู่ถังด้วยกันเถอะ เดี๋ยวฉันไปส่งกลับบ้านเอง
ไม่
ฉันชอบไปกับนายมากกว่า อย่าหลงเสน่ห์ยายเจ้าอยู่ถังนั่นนะ นายอาจจะยังไม่รู้ แต่ผู้หญิงทุกคนก็เหมือนกับหมาป่านั่นแหละ เด็กผู้ชายคนหนึ่งถูกเพื่อนร่วมชั้นนอกใจ จากนั้นเขาก็ถูกเด็กผู้หญิงบางคนทำร้าย และฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงจากดาดฟ้าในวันรุ่งขึ้น
ฉันไม่ไป เราก็อย่าเข้ามาใกล้ฉันมากเกินไป
<coughs> นายเข้าใจอะไรผิดแล้ว ฮะ รอเดี๋ยวนะ นายจะปล่อยให้เธอของขึ้นอีกงั้นหรอ
ฉันมีเรื่องด่วน
หลินโม่ นายไม่รู้หรือไง ว่าเธอตามหานายตลอดช่วงพักร้อนน่ะ
ค่อยคุยกันวันหลัง
ถ้างั้นก็ไม่ต้องห่วงนะ ไปทำเรื่องที่นายต้องทำก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เธอฟังเอง
เออ เดี๋ยวดิ
ถ้าฉันช่วยเขา บางทีเขาอาจจะภูมิใจในตัวฉันมากขึ้นก็ได้
ขอบคุณที่ทำเพื่อฉันนะ
<laughs>
ฟาร์มไก่ตั้งอยู่ใกล้กับตัวเมือง ถ้าเป็นปีศาจนั่นจริงๆ ฉันจะฆ่าเธอให้ได้ แม้ว่าวิญญาณของฉันจะเสียหายก็ตาม
โปรดติดตามตอนต่อไป